ลองบุฟเฟ่ฮาลาล 100% ฉบับคนธรรมดา
ตอนแรกตามรอยเพื่อนมาเฉยๆแต่พอเจอเซตนี้เข้าไปแบบมันต้องบอกต่อละมั้ง
ไม่ใช่แค่อลังการหรือทำถึงแต่เมนูเนื้อเขานี่จึ้งมาก
คือพวกจานทานเล่นนี่มาแบบร้อนๆชีสเยิ้มๆ
แล้วอร่อย
และดูซูชิหน้าเนื้อคือข้าวมีอยู่จึงเดียวเอง ในส่วนซาซิมินั้นต้องบอกว่าทำถึงแบบเกินเบอร์เลยแหละ
นอกจากสดแล้วเขายังหลากหลายด้วย
ฮามาจิท้องแซลมอนหรือเอ็นกาวาก็มีเป็นซาซิมิ แต่จานที่ฉันลองกรีดคืออันนี้ค่ะ
ฉันชอบมากถึงมากที่สุดคือเรา DIY ได้เลยว่าจะกินอะไรกับอะไร
พูดตามตรงว่าเหมาคนเดียวยกเซตได้ หรือใครเป็นสายดองทางนี้ก็เลิศไม่แพ้ มีฮามาจิดองให้ลองด้วยนะ
น้องฉันกินกุ้งคนเดียวไป 5 ตัวจ้ะ
ตายละเมาเรื่องอื่นจนเกือบลืมไปเลยว่าฉันตามมากินเนื้อของเขา นี่บอกตรงนี้เลยว่าเนื้อเขาดื้อตั้งแต่ราคาเริ่มต้น และฉันเพิ่งได้ลองเนื้อไดเอทครั้งแรกค่ะ คือเขามีทั้งแบบสไลด์แล้วก็แบบหั่นเต๋าย่างแบบพอดีโรยเกลือกับพริกไทยคือพอแล้ว น้องเอิร์ธบอกว่าอร่อยจนเนื้อดิ้นออกจากปาก
แน่นอนว่าคอซีฟู้ดอย่างฉันต้องไม่พลาดการ test กุ้งค่ะ มีทั้งแบบเป็นตัวแล้วก็ผ่าหลังถ้าลงทะเลคือสดทุกอย่างไม่ต้องกลัว
คือของเขานี่หลากหลายเลยแหละ ใครที่เป็นคอเนื้อไม่อยากให้พลาด
ตามชิมกันได้ที่ร้านฮาริสเขามีตั้ง 3 สาขาทั่วกรุงเทพ อันนี้ฉันอยู่สาขาปากเกร็ดนะ บรรยากาศดีมีที่จอดรถ ไม่ว่าแก๊งเธอจะเป็นสายปิ้งเนื้อหรือว่าสายกินแซ่บ
คือรวมครบจบมีเมนูให้เลือกสั่งเยอะมาก ที่ถ่ายมานี่คือยังไม่หมดนะ
อยากให้ไปลองกันเองเพราะของหวานเขาก็มีอีกเยอะเลย
ทางนี้เองก็คงได้ไปซ้ำอีกเหมือนกันจ้ะ
แท็กเพื่อนแท็กแฟนแล้วลองตามไปกินกันนะ